หรือน้องๆพี่ๆกดติดตามตรงนี้ ตรงนี้ กดกระดิ่ง ตรงนี้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ โอ้โหทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็มาอยู่กับดอก FC ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ในเกม PK XD นะคะ อันนี้เป็นอันเก่าแล้วเนาะวันนี้นะคะเราพาทุกคนมาทำการเล่นกับน้อง FC กันดีกว่านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นสระน้ำกันเลยนะคะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสระน้ำและโรงเรียนแล้วก็ในบ้านนะคะ คลิปที่แล้วที่พี่รีวิวบ้านตัวเองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว3อย่างกันเลยดีกว่า
โอ้ยมีหลานจะพูดเยอะ
นี่ไง ทุกคนเราสามารถเข้าบ้านคนอื่นได้นะคะ บ้านคนนี้เป็นสีทองนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหตื่นเต้นมากค่ะทุกคนมาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมของในบ้านมันเยอะจังเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก็โดนล็อกหรอก มีคนส่งจุ๊บให้เราด้วยนะคะ โอ้ยเราก็บอกว่า ให้นะคะ โอ้โหเราก็มาห้าง นี่มา นี่ส่งหัวใจเลย เราจะมาเล่นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มารีวิวสระว่ายน้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รีวิวโรงเรียนด้วยนะมันมีอะไร อันดับแรกนะคะให้สระน้ำกับโรงเรียนเป่ายิ่งฉุบกันก่อนนะคะยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบอ้าวตรงนี้อัปเดตใหม่มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะขอว่ายน้ำไปก่อน ปุ๋ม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 โอเค ตรงนี้คืออะไรอะคะทุกคนเรายังไม่เคยเห็น เราเข้าไปดูสิ อ๋อ เป็นอะไรเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นเลยอะค่ะ อุ้ยเฮ้ยทุกคนเรายังไม่เคยเห็นจริงๆด้วย โอ้โห นี่มันอลังการขนาดนั้นเหรอฮะ นี่มันอะไรเนี่ย มีคนเข้ามาตามเรานะนาย วันนี้เราจะมาที่เราจะมา รีวิวโรงเรียนกันไหมเราจะมารีวิวโรงเรียนแล้วก็โรงงานดนตรีนะคะอ๋อไม่เป็นโรงงานดนตรีนี่เอง มาดูหุ่นยนต์ตัวนี้กันเลยดีกว่าว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ขายอะไรบ้าง
เร็วๆเปิดประตูห้องคำ
อ่ะเรามาดูหุ่นยนต์ตัวนี้กันว่าเขาขายอะไร
เออไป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 นู่นไปนู่น
เอา ไม่ได้ขายอะไรค่ะขายแต่เงินขายแต่เพชร
เออไป
โอ้ my god เอ้ยนี่มาก้มดูโทรศัพท์อะไรตรงนี้อ่ะมันไม่ได้เชื่อมเน็ตเลยนะ โอ้โหเราจะมารีวิวสระน้ำอาเขตแล้วก็โรงเรียนนะคะเราจะมารีวิวโรงเรียนกันก่อนนะคะ เราชอบมากโรงเรียนนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า ชื่อลืม เพื่อนรักอย่าลืมมากดชอบวิดีโอนี้นะ โอเคมาดูกันดีกว่า โรงอาหารของเรา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยนายอุ๊ยนายหล่อมากเดี๋ยวส่งหัวใจให้นายก่อน <laughs> ส่งหัวใจให้นายจุ๊บ ยิ้มยาว แลมโบ โอ้โห เดี๋ยวเราเป็นคนขายโรงอาหารนี้เองนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาขอเปลี่ยนชุดเป็นเด็กนักเรียนก่อนนะคะทุกคน รีวิว อ่ะเราเปลี่ยนชุดเป็นนักเรียนเสร็จแล้ว เราก็จะมารีวิว อาเขตไหมต้องกว่า รีวิวโรงงานดนตรีแล้วก็รีวิวโรง
เก็บตังค์จักบาทก็ตึงเลยนี่
เรียนนะคะแล้วก็รีวิวร้านตัดผมนะคะมาดูกันดีกว่านะคะ
เออรู้ว่า
เราขอถือลูกโป่งไปเล่นดีกว่า ไปอวดคนอื่นดีกว่า อุ้ย เข้าไปกันเลยดีกว่า อันนี้นะคะก็จะเป็น ไข่ไหนเรามาดู คนหัวฟูคนนี้ก่อน อุ้ยมีกระจกด้วยราคา 1,000 หวีโอ้โหแต่ละอย่างนี่แพงแพงไม่เอาดีกว่า เราได้ลูกโป่งมานะคะเราจะมา อันนี้คือเรารีวิวมาเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมารีวิวสระน้ำกันอีกอันนึงนะคะทุกคน อ๋อ เราจะมารีวิวสระน้ำนะคะขอปล่อยลูกโป่งออกไปก่อน เราใส่ชุดนักเรียนมาด้วยนะคะ เฮ้ย นี่ค่ะ อ่ะตรงนี้จะเป็นสระน้ำนะคะใครชอบคลิปนี้อ่ะขอนั่งก่อนนะคะทุกคน อ่ะทุกคนคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย ดูคลิปพี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ
ไอติมไหมคะ ไอติมไหมคะ